คลิปนี้นะครับเราจะมาทบทวน สามสิบ คำพูดติดปากที่เคยฟังกันไปบ้างแล้วนะ มาลองเช็คตัวเองว่ายังฟังออกอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าลืมไปหมดแล้วนะ หรือถ้าเกิดฟังออกเนี่ยยังจำได้ไหมว่าแต่ละคำแปลว่าอะไรนะครับ คลิปนี้ต้องขออภัยนะครับ เสียงอาจจะอู้อี้นิดหน่อยนะครับ อากาศเปลี่ยนนะ ทุกคนอย่าลืมอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ มาเริ่มกันเลยครับ คลิปแรกนะครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไรนะ
None taken.
อีกรอบนะครับ
None taken.
อ่าจำได้ไหมครับ เฉลยนะครับ เธอพูดว่า none taken none taken หรือว่า none ก็ได้นะครับ แล้วแต่สำเนียงนะครับ none taken แปลว่าโอ้ไม่โกรธหรอก ไม่ถือหรอก หรือว่าไม่เป็นไรนะครับ ใช้ตอบรับเวลาคนอื่นเนี่ยทำอะไรบางอย่างที่กลัวให้เราเสียใจแล้วก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไร ไม่ได้ถือนะครับ none taken ลองฟังแล้วพูดตาม
None taken.
None taken.
None taken.
None taken ต่อมาครับ ลองฟังว่าคนนี้พูดอะไรนะ
No offense, but no.
อีกรอบนะครับ
No offense, but no.
ฟังทันไหม เขาบอกว่า no offense นะครับ no offense but no ไม่ได้จะว่านะ หรือว่าอย่าโกรธกันนะ อย่าถือสากันนะนะครับ no offense but no ก็คือโอ้อย่าถือสานะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า แบบนี้นะครับ
No offense, but no.
No offense but no.
No offense, but no.
No offense but no ต่อมาครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะ
Not just yet.
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
Not just yet.
เฉลยครับ เขาบอกว่า not just yet not just yet แปลว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ หรือว่ายังก่อนนะนะครับ เอาใหม่ลองฟังแล้วพูดตาม
Not just yet.
Not just yet.
But not just yet.
But not just yet แปลว่าอาจจะได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ
But not just yet.
But not just yet ต่อมาครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไร
Read the room, dude.
ทันไหมอีกรอบนะครับ
Read the room, dude.
เฉลยนะครับ เธอพูดว่า read the room dude ก็แปลว่า เฮ้ย อ่านบรรยากาศหน่อย มันใช่เวลาไหมพวกนะครับคำว่า dude ก็เอาไว้เรียกกลุ่มเพื่อนหรือว่าเรียกเพื่อนผู้ชายนะครับ dude read the room dude มันใช่เวลาไหม หรือว่าดูบรรยากาศด้วยนะครับ ก็เป็นคำตำหนินะครับว่าให้มันรู้จักกาลเทศะหน่อยแบบนี้นะ
Read the room, dude.
Read the room dude.
Read the room. I want to be alone.
Read the room I wanna be alone.
Read the room. I want to be alone.
Read the room I wanna be alone ดูบรรยากาศหน่อยฉันเนี่ยอยากอยู่คนเดียวนะ อารมณ์ไม่อารมณ์ไม่ดีอยู่อย่ามายุ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาลองฟังนะครับว่าคนนี้ก็ถามว่าอะไรนะ
What's in it for me?
อีกรอบครับ
What's in it for me?
ทันไหม เขาถามว่า What's in it for me? What's in it for me? มันย่อมาจาก What is in it for me นะครับ แต่เวลาพูดเนี่ยจะเหลือแค่ What's in it for me แล้วฉันจะได้อะไรล่ะ โอเคนะ ฟังใหม่นะ
What's in it for me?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  ต่อมาครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไรนะ
Point taken.
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
Point taken.
เฉลยครับ เธอพูดว่า point taken point taken แปลว่ารับทราบแล้ว เข้าใจแล้ว โอเค ไม่เถียงแล้ว แบบนี้นะครับ point สระโอยนะครับ point taken
Point taken.
Point taken.
Okay, point taken.
โอเค point taken โอเคครับ เข้าใจแล้ว รับทราบแล้ว
Okay, point taken.
โอเค point taken ต่อมาครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะ
But honestly, I have no clue.
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
But honestly, I have no clue.
เฉลยครับ เขาบอกว่า Honestly, I have no clue. I have no clue แปลว่าฉันไม่รู้เลยจริงๆนะครับ ไม่มีข้อมูลไม่รู้เลยนะครับ ส่วนคำว่า honestly นะครับ honestly แปลว่าพูดจริงๆนะ ด้วยความสัตย์จริงนะ Honestly, I have no clue ลองฟังใหม่นะ
But honestly, I have no clue.
Honestly, I have no clue.
No clue.
No clue อันนี้ก็ใช้แบบแค่สั้นๆว่า no clue ก็ได้เหมือนกันนะครับ แปลว่าไม่รู้เลยนะครับ no clue.
No clue.
No clue.
You have no clue.
You have no clue แปลว่าคุณไม่รู้หรอกนะครับ คุณไม่รู้เรื่องหรอก
You have no clue.
You have no clue คุณไม่รู้ คุณไม่เข้าใจหรอกอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไรนะ
I'm telling you.
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
I'm telling you.
เฉลยครับ เธอพูดว่า I'm telling you ไม่ใช่ว่าฉันกำลังบอกคุณนะ แต่หมายถึงว่าฉันพูดจริงๆนะ ฉันบอกเลยนะครับ หรือว่าจะสื่อว่าฉันขอเตือนก็ได้นะครับ แล้วแต่บริบทนะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะสื่อว่าฉันพูดจริงๆนะ เชื่อฉันสินะครับ I'm telling you.
I'm telling you.
I'm telling you.
Perry, I'm telling you.
Perry, I'm telling you อันนี้ก็จะเป็นบริบทที่ขอเตือนนะ แม่ขอเตือนนะ แบบนี้นะ
Perry, I'm telling you.
I'm telling you ต่อมานะครับ ลองฟังว่าเธอคนนี้พูดอะไรนะ
Knock yourself out.
นี่แล้วก็มีผายมือด้วยนะครับ เอามานะ
Knock yourself out.
เฉลยครับ เธอพูดว่า knock yourself out นะครับ knock yourself out ไม่ได้แปลว่าให้ไปต่อยใครนะครับ หมายถึงว่าเชิญตามสบายนะครับ เชิญเลยนะครับ หรือจะประชดก็ได้ว่าจะทำอะไรก็เชิญเลยนะครับ แล้วแต่น้ำเสียงนะ knock yourself out ตามสบายเลย
Knock yourself out.
Knock yourself out.
Knock yourself out.
อ่าอันนี้ก็เป็นการประชดประชันนะครับ Knock yourself out.
Knock yourself out.
Knock yourself out ทำอะไรก็เชิญเลยนะครับอ่ะคำที่ สิบ ครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะ
How'd you know that?
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
How'd you know that?
เฉลยครับ เขาถามว่า How'd you know that? How'd you know that? ย่อมาจาก How did you know that นะครับ ย่อจาก did เหลือแค่ตัว d นะครับ แล้วก็เชื่อมกับ you กลายเป็น you นะครับ How you How you know that? How you know that? คุณรู้ได้ไงอ่ะ รู้เรื่องนั้นได้ยังไงนะครับ How you know that?
How'd you know that?
How you know that?
How'd you know about that?
How you know about that ก็ได้นะครับ เติม about เข้าไป How you know about that?
How'd you know about that?
How you know about that? คำที่ สิบเอ็ด ครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไร
Knock it off!
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
Knock it off!
คำนี้เอาไว้ใช้ห้ามเวลาที่คนทะเลาะกันนะครับ เธอพูดว่า knock it off นะครับ เชื่อมเสียง K กับ I เป็น git นะครับ แล้วก็ T กับ O เป็น doff นะครับ knock it off พอได้แล้วนะครับ หยุดได้แล้ว
Knock it off!
Knock it off.
Knock it off. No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 . ต่อมานะครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไรนะ
So be it.
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
So be it.
เฉลยครับ เธอพูดว่า so be it. So be it ก็ตามนั้น ก็ช่างมัน หรือว่าก็เอาเถอะ แล้วแต่บริบท แล้วแต่น้ำเสียงนะครับ อันนี้ก็ดูท่าขึงขังเนี่ย ก็แปลว่าอาจจะสื่อว่าเออ ก็ช่างมันเถอะ ก็เอาเถอะ อะไรแบบนี้นะครับ
So be it.
So be it.
Then so be it.
Then so be it. อันนี้ก็ท่าทางแบบยิ้มๆหน่อยก็อาจจะแบบอืมก็ช่างมันเถอะนะ ก็เอาตามนั้นเถอะนะ
Then so be it.
Then so be it. ต่อมาครับ ลองฟังว่าคนนี้พูดอะไรนะครับ
That'll do, thank you.
ทันไหม อีกรอบนะ
That'll do, thank you.
เฉลยครับ เขาพูดว่า that'll do. That'll do นะครับ ย่อมาจาก that will do นะครับ ย่อเป็น that'll do. That'll do นะครับ แล้วก็คำนี้แปลว่า โอเค แค่นั้นก็พอแล้ว หรือว่า อืม ใช้ได้แล้วนะครับ อืม ดีแล้วล่ะ แบบนี้นะครับ That'll do ลองฟังใหม่นะ
That'll do, thank you.
That'll do, thank you.
Uh, yeah, that'll do.
อืม yeah, that'll do.
Uh, yeah, that'll do.
อืม yeah, that'll do. คำที่ สิบสี่ ครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะ
Agree to disagree.
Yeah.
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
Agree to disagree. Yeah.
เฉลยครับ เขาบอกว่า agree to disagree agree to disagree แปลว่า งั้นต่างคนต่างคิดละกันนะ ไม่ต้องเถียงแล้วนะครับ จบตรงนี้ต่างคนต่างคิดไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ ไม่ต้องเถียงกันต่อแบบนี้นะครับ
Agree to disagree. Yeah.
Agree to disagree.
Let's agree to disagree.
Let's agree to disagree งั้นเราจบที่ต่างคนต่างคิดละกันนะ
Let's agree to disagree.
Let's agree to disagree ต่อมาครับ ข้อที่ สิบห้า ลองฟังว่าเธอพูดอะไรนะ
Something doesn't add up.
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
Something doesn't add up.
เฉลยครับ เธอพูดว่า something doesn't add up อ่า something doesn't add up แปลว่ามีบางอย่างผิดปกตินะครับ มีบางอย่างที่ดูไม่มีเหตุผล ไม่สมเหตุสมผลนั่นเองนะครับ
Something doesn't add up.
Something doesn't add up.
But I'm telling you, something doesn't add up.
But I'm telling you ผมพูดจริงๆนะ something doesn't add up มีบางอย่างที่มันผิดปกติ
But I'm telling you, something doesn't add up.
But I'm telling you something doesn't add up. ต่อมาครับ ลองฟังว่าเธอถามอะไรนะ
How you doing?
อีกรอบนะครับ
How you doing?
ไม่ยากใช่ไหมครับ เฉลยครับ เธอถามว่า how you doing นะครับ แปลว่าเป็นไงบ้าง ว่าไงบ้าง ใช้ทักทายนะครับ อัปเดตกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ จริงๆต้องถามว่า how are you doing นะครับ แต่เวลาพูดเนี่ยก็ตัดลงเหลือแค่ how you doing หรือบางทีตัด g ออกด้วยนะครับ เหลือ how you doing do กับ in นะครับ how you doing ก็ได้เหมือนกันนะครับ
How you doing?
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 How you doing สังเกตไหมครับ มันจะกลายเป็น doing นะครับ How you doing ต่อมาครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะ
And I'm gonna fix it.
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
And I'm gonna fix it.
เฉลยครับ เขาพูดว่า and I'm gonna fix it นะครับ I'm gonna fix it เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง เดี๋ยวฉันจะแก้ไขเอง หรือว่าเดี๋ยวฉันจัดการให้แบบนี้นะครับ I'm gonna fix it ใช้พูดเวลาที่มีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวฉันจัดการเองนะครับ I'm gonna fix it.
And I'm gonna fix it.
And I'm gonna fix it.
I'm gonna fix it.
อ่ะอีกแบบนึงนะครับ เขาเปลี่ยนจาก gonna นะครับ ย่อมาจาก going to ใช่ไหม ย่อไปอีกครับ เหลือแค่ I'm a I'm a นะครับ ตัด gonna ออกนะครับ แล้วก็ m กับ a เนี่ยเป็นมา I'ma fix it I'ma fix it.
I'm gonna fix it.
I'ma I'ma fix it I'ma fix it I'ma ก็คือ I'm gonna นะครับ โอ้โห มันสั้นมากๆ เห็นไหม I'ma fix it เอามาครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไรนะ
Sorry, I owe you one.
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
Sorry, I owe you one.
เฉลยครับ เธอพูดว่า sorry I owe you one I owe you one แปลว่าฉันเป็นหนี้นายแล้วนะครับ หรือว่าเดี๋ยวเอาไว้ตอบแทนครั้งหน้านะ อะไรแบบนี้นะครับ Sorry I owe you one.
Sorry, I owe you one.
Sorry I owe you one.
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 You owe me one.
You owe me one แปลว่า นายติดหนี้ฉันแล้ว หรือว่าเธอติดหนี้ฉันแล้วนะ แบบนี้นะครับ
You owe me one.
You owe me one ต่อมาครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไรนะ
What you gonna do?
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
What you gonna do?
อ่า เฉลยครับ เธอถามว่า what you gonna do อ่า what you gonna do เหมือนกันนะครับ คล้ายๆคำคำถามก่อนหน้านี้เนาะ What are you going to do ก็เอา r ออกนะครับ เหลือ what you แล้วก็ going to ก็เหลือ gonna นะครับ What you gonna do T กับ U จะกลายเป็น you นะครับ What you gonna do ทำไงต่อดี เอาไงต่อนะครับ
What you gonna do?
What you gonna do?
So what you gonna do now?
So what you gonna do now? แล้วตอนนี้ทำยังไงต่อล่ะ
So what you gonna do now?
So what you gonna do now? ต่อมาครับ ลองฟังว่าเขาถามอะไรนะ
You okay? You want me to take over?
แทบไม่อ้าปากเลยใช่ไหมครับ เอาใหม่นะ
You okay? You want me to take over?
เฉลยครับ เขาถามว่า you okay? You want me to take over? อ่า you okay? เธอโอเคไหม You want me to take over แปลว่าให้ฉันจัดการแทนไหม หรือว่าให้ฉันทำแทนไหม ดูเหมือนผู้หญิงจะมีเรื่องเศร้าใจบางอย่างนะครับ ก็เลยเป็นห่วงนะ
You okay? You want me to take over?
You okay? You want me to take over? คำว่า to เนี่ยอาจจะไม่ชัดด้วยซ้ำนะครับ You want me to take over?
You want me to take over?
You want me to take over? ผู้ชายก็ถามเนี่ยว่าจะให้มาขับเรือแทนไหมนะครับ You want me to take over?
You want me to take over?
You want me to take over? เอามาครับ ลองฟังนะครับว่าเขาพูดอะไรนะ
Just getting some fresh air.
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
Just getting some fresh air.
เฉลยครับ เขาพูดว่า just getting some fresh air อ่ามีการเชื่อมเสียงนะครับ fresh air just getting some fresh air คำว่า get some air นะครับ เป็นสำนวนนะครับ มีสองความหมายคือออกไปสูดอากาศนะครับ คลายเครียดผ่อนคลายอะไรบางอย่าง หรือว่าออกไปสงบสติอารมณ์เวลาที่โมโหนะครับ ออกไปไม่อยากพูดที่มันไม่ดีก็ออกไปข้างนอกซะ ไปกรี๊ดไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรียกว่า get some air นะครับ หรือว่า getting some fresh air ก็ได้นะ
Just getting some fresh air.
Just getting some fresh air.
Steven, get some air.
Steven get some air คนนี้ก็ดูสิครับหน้าโกรธมากนะครับ ก็เลยบอกว่า Steven get some air ออกไปสงบสติอารมณ์หน่อยไปนะครับ
Steven, get some air.
Steven get some air ต่อมาครับลองฟังว่าคนนี้พูดอะไรนะ
Beats me.
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
Beats me.
โอเคนะครับคำนี้มันจะเอาไว้ตอบรับนะครับ เขาพูดว่า beats me มี s นะครับ beats me แปลว่าไม่รู้เลย ใครจะไปรู้นะครับ หรือว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เวลามีใช้ตอบเวลาที่มีคนถามว่ารู้ไหมเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็บอกว่าไม่รู้ก็บอกว่า beats me นะครับ
Beats me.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 
Beats me ไม่รู้เหมือนกันนะ ต่อมาครับข้อ ยี่สิบสาม นะครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไรนะ
I know, right?
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
I know, right?
เฉลยครับ เธอพูดว่า I know right I know right ไม่ใช่คำถามนะครับ เป็นการตอบรับนะครับ ในสิ่งที่คนอื่นพูดที่มันแบบดูว่าโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะ แล้วก็บอกใช่ไหมล่ะ เออ จริงแก ฉันก็ว่างั้นแหละ สื่อว่าเราเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดนะครับ
I know, right?
I know right.
Yeah, I know, right?
I know right.
Yeah, I know, right?
I know right ถ้าเกิดในแชทนะครับ จะพิมพ์เป็น I K แล้วก็ R นะครับ I know right เพื่อสื่อว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่คนอื่นพูดนะ ต่อมานะครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะ
Kinda beat me to it.
อีกรอบนะครับ
Kinda beat me to it.
เฉลยครับ เขาพูดว่า you kinda beat me to it. You kinda beat me to it คำว่า beat me to it นะครับ แปลว่าคนคนนั้นเนี่ยชิงตัดหน้าทำอะไรบางอย่างไปก่อนเรานะครับ You kinda beat me to it เธอชิงตัดหน้าไปก่อนนะครับ อาจจะทำสิ่งนั้นไปก่อน อาจจะโทรไปก่อน จ่ายเงินไปก่อน พูดไปก่อน แล้วก็แล้วแต่นะครับ You beat me to it. You kinda beat me to it.
Kinda beat me to it.
You kinda beat me to it.
She just beat me to it.
She just beat me to it. เธอชิงตัดหน้าฉันไปก่อนนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะ
She just beat me to it.
She just beat me to it. ต่อมาครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไรนะ
How do I look?
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
How do I look?
เฉลยเลยครับ เธอถามว่า how do I look? How do I look? ฉันดูเป็นไงบ้าง ฉันแต่งตัวโอเคไหม หรือว่าฉันสวยไหม ฉันหล่อไหมนะครับ How do I look? ฉันดูดีไหม แบบนี้นะ
How do I look?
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 How do I look? อาจจะให้เพื่อนช่วยเช็คก่อนจะเข้าไปจีบสาวอะไรแบบนี้นะครับ ว่าโอเคหรือยังนะครับ เป็นไงบ้าง ดูดีไหมอะไรครับ How do I look? ต่อมาครับ ยี่สิบหก ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะ
I gotta jump.
อีกรอบนะครับ
I gotta jump.
เฉลยครับ เขาพูดว่า I gotta jump อ่า ไม่ได้จะกระโดดนะครับ ไม่ได้โดดไปไหนนะครับ I gotta jump แปลว่าฉันต้องรีบไปแล้วนะครับ หรือว่าแค่นี้ก่อนนะ ใช้วางสายนะครับ หรือว่าต้องไปละนะครับ I gotta jump ต้องรีบไปละ ต้องวางสายก่อนละ
I gotta jump.
I gotta jump.
I gotta jump, guys. Talk soon.
I gotta jump, guys. Talk soon นะครับ ฉันไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวคุยกันใหม่นะ
I gotta jump, guys. Talk soon.
I gotta jump, guys. Talk soon. ต่อมาครับ ลองฟังว่าคนนี้เขาพูดอะไรนะ
You follow my lead.
อีกรอบนะครับ
You follow my lead.
เฉลยนะครับ เขาบอกว่า you follow my lead แปลว่าทำตามฉันนะ เห็นไหมครับ ชี้ที่ตัวเองนะ เดี๋ยวฉันนำเอง หรือว่าตามน้ำไปแล้วกันนะ You follow my lead.
You follow my lead.
You follow my lead.
Follow my lead and stay calm.
Follow my lead and stay calm. ทำตามฉันนะ หรือว่าตามน้ำไปนะ ไม่ต้องตกใจนะ ใจเย็นๆ แบบนี้นะครับ
Follow my lead and stay calm.
Follow my lead and stay calm. ต่อมาครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไรนะ
Take a beat.
อีกรอบนะครับ
Take a beat.
เธอพูดว่า take a beat take a beat เชื่อมเสียง K กับ A นะครับ take a beat แปลว่าตั้งสติก่อนนะ พักก่อนนะครับ ใจเย็นๆ นะครับ แบบนี้นะ
Take a beat.
Take a beat.
You know what? I'll take a beat.
You know what? I'll take a beat. เอางี้นะ เดี๋ยวฉันขอไปตั้งสติก่อน
You know what? I'll take a beat.
You know what? I'll take a beat. ต่อมาครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรครับ
Lost track of time.
อีกรอบนะ
Lost track of time.
เขาพูดว่า lost track of time นะครับ lost track of time หรือว่า track of ก็ได้นะครับ track of หรือว่า take a take a time นะครับ แปลว่าลืมดูเวลาไปเลย หรือว่าเออเพลินไปหน่อยนะครับ lost track of time.
Lost track of time.
Lost track of time.
I just lost track of time, honestly.
I just lost track of time, honestly. หนูเพลินไปหน่อย หนูลืมดูเวลานะ จริงๆ ไม่ได้โกหกนะ
I just lost track of time, honestly.
I just lost track of time, honestly. ข้อสุดท้ายครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะ
Mind your own business.
อีกรอบนะครับ
Mind your own business.
เฉลยครับ เขาพูดว่า mind mind your own business มีการเชื่อมเสียงนะครับ your own นะครับ mind your own business คำนี้ไม่ใช่ business นะครับ อ่านว่า business สองพยางค์นะครับ แปลว่าอย่ามายุ่งเรื่องของฉันนะ หรือว่าไม่ใช่เรื่องของแกนะ แบบนี้นะครับ ก็เป็นคำที่ค่อนข้างแรงนะครับ
Mind your own business.
Mind your own business.
Mind your own business, okay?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  โอเคนะครับ มีใครฟังออกกี่คำได้กี่คะแนนลองพิมพ์บอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับผม สรุปนะครับ เรามาฝึกพูดกันอีกรอบนะ None taken, none taken.
No offense. No offense. อ่านว่า offense นะครับ เน้นพยางค์หลังนะครับ offense. Not just yet. Not just yet. Read the room. Read the room. What's in it for me? What's in it for me? Point taken. Point taken. I have no clue หรือว่า no clue ก็ได้นะครับ I'm telling you หรือว่า I'm telling you. Knock yourself out. Knock yourself out. How'd you know that? How'd you know that? หรือว่า How'd you know about that? Knock it off. Knock it off. So be it. So be it. That'll do. That'll do. That'll do. Agree to disagree. Agree to disagree. Something doesn't add up. Something doesn't add up. Something doesn't add up. How you doing? หรือว่า how you doing? I'm gonna fix it หรือว่า I'ma fix it. I owe you one. I owe you one. What you gonna do? What you gonna do? Want me to take over? Want me to take over? Get some air. Get some air หรือว่า get some fresh air ก็ได้นะครับ Beats me มี s เสมอนะครับ Beats me. Beats me. I know, right? I know, right? You beat me to it. You beat me to it. How do I look? How do I look? I gotta jump. I gotta jump. Follow my lead. Follow my lead. Take a beat. Take a beat. Lost track of time. Lost track of time. Mind your own business. Mind your own business. โอเคนะครับ ดูจบแล้วขอช่วยพิมพ์คำว่า I gotta jump ในช่องคอมเมนต์นะครับ แปลว่าต้องรีบไปแล้วนะ I gotta jump ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ และขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามา support ช่องของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ donate มาทางบัญชีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับ